ทิพโสต ทิพจักขุ มีหูทิพย์ มีตาทิพย์ สองความสามารถของอภิญญา6 อันได้แก่ 1. สามารถเห็นหรือได้ยินเสียงของเทวดา 2. สามารถเห็นหรือได้ยินเสียงของวิญญาณ 3. สามารถเห็นหรือได้ยินเสียงของเปรต 4. สามารถเห็นหรือได้ยินเสียงของอสุรกาย 5. สามารถเห็นหรือได้ยินเสียงของสัตว์นรก 6. สามารถเห็นหรือได้ยินเสียงของยักษ์ เพื่อไม่พลาดเรื่องราวอื่นๆอีกมากมาย โปรดกดติดตาม ขอบคุณครับ